สวัสดีครับพบกับผมครับต้าตกต่อยครับจากช่องนี้มีคำตอบครับวันนี้เราจะมารีวิว ขาตั้งกล้องแบบมือจับ ที่คล้ายๆกับงูนี่ มันชื่อว่า Flexclamp นะครับ นี่ตามชื่อของเขานะครับ Flexclamp ซึ่งออกเสียงถูกหรือเปล่า Flexclamp Flexclamp <laughs> มันจะโยกได้หมุนได้ไปหมดรอบตัวเลยนะครับแล้วก็มันจะมาคู่กันแบบนี้ครับ เป็นตัวหนีบนี่คือตัวหนีบครับแข็งแรงมากครับนี่ แข็งมากครับหนีบนี่เกาะได้อยู่เลยครับเอาไหม โอ้ เดี๋ยวหูขาดนี่ครับ นี่ มี2ตัวนี้นะครับมาแค่2ตัวเท่านั้นเอง170 บาทมันใช้ยังไงใช้กับกล้อง Action Camera หรือ GoPro นั่นเองครับ นะครับซึ่งเราสามารถนำไปหนีบไว้กับ อะไรก็ได้ที่เราคิดว่ามันสามารถหนีบได้แล้วก็ถ่ายนะครับถ่ายงานของเราถ่ายวิดีโอให้กับเราซึ่งผมคิดว่ามันใช้ได้หลากหลาย มันใช้ได้หลากหลายนะผมนำไปใช้แล้วครับใช้ได้หลากหลายครับเกาะตรงนั้นหนีบตรงนี้ หนีบไปตรงนั้นเกาะตรงนี้โอ้ยอย่างกับแมงมุมเลยครับเกาะตามต้นไม้นะและไอ้ตัวเนี้ยมันหมุนได้ ซ้ายขวาครับแล้วก็วิธีการนำมาใช้ไม่ยากครับนะมันจะมีมา2ตัวแบบนี้ใช่ไหมครับมีมา2ตัวแบบนี้แหละ นะครับอันนี้ก็เป็นตัวหนีบเราก็มาต่อครับเข้า นะครับ ส่วนนี้ นะครับแล้วก็ส่วนนี้ มีแบบนี้หัวท้ายตัวนี้ แบบนี้นะครับมีเขี้ยวตรงนี้ ก็ใส่เข้าไปใส่เข้าไปในนี้แบบนี้ ดันเข้าไปเลย นี่ครับเห็นไหมครับแค่นี้เอง นี่เรียบร้อยแล้วเวลาออก อาจจะต้องกดแบบนี้ครับ กดสองหัวนี้เข้าไป แล้วก็ออกแบบนี้ครับเห็นไหมครับ ง่ายไหมนี่ใช้ง่ายครับ นี่ ล็อกเข้าไปแบบนี้ครับนี่ มีเขี้ยวนะ ล็อกเข้าไปกึ๊บนี่เห็นไหมครับเข้าง่ายนี่เสร็จแล้วก็นำตัวนี้นะครับไปหนีบกับอะไรก็ได้นะวัตถุที่เราต้องการหนีบแล้วก็ GoPro หรือ Action Camera นะครับใส่ลงไปตรงนี้ซึ่งกล้อง Action Camera ถ้าเราซื้อมาส่วนใหญ่นะครับจะมีกรอบมาแบบนี้ จะมีกรอบมาลักษณะแบบนี้เป็นลักษณะเป็นกรอบกันน้ำแล้วก็จะมีฐานแบบนี้มาให้ใช่ไหมครับมีเขี้ยวแบบนี้ใช่ไหมครับ แบบนี้แหละมันจะมีมาทุกยี่ห้อนั่นแหละนะครับทุกยี่ห้อนะ ถ้าเป็น Action Camera นอกจากจะเป็นGoPro รุ่นใหม่ใช่ไหมครับที่ไม่มีกรอบแบบนี้นะครับอย่างเช่นGoPro 8เนี่ยมันก็จะเป็นไม่มีกรอบแล้วนะครับมันจะกันน้ำในตัวของมันได้เองนะครับใช่ไหมครับตัวรุ่นใหม่ ของ GoPro ถ้าเป็น Action Camera ส่วนใหญ่นะครับราคา พันกว่าบาทอะไรประมาณนั้นก็จะมีแถมแบบนี้มาให้ซึ่งเราก็สามารถนำฐานตัวนี้นะครับแบบนี้นะ เอามาประกอบใส่นะครับลงไปแบบนี้ ดูนะครับ นี่ดันเข้าไปได้เลยนะครับ ใส่ถูกเปล่าวะ นี่ <laughs> อ้าวนี่ครับ ออกมาก่อน ดันเข้าไปได้เลยครับ ดันเข้าไปแบบนี้เลยนี่แก๊ปเรียบร้อยครับดังแก๊ปนี่เรียบร้อยนะครับเสร็จแล้วเราก็นำไปครับเราจะถ่ายอะไรล่ะ ถ่ายเราเล่นกีฬาใช่ไหมล่ะเราก็หนีบไปกับอะไรก็ได้ต้นไม้ข้างๆทางแต่อย่าไปหนีบไปหูเพื่อนเขา <laughs> นะครับหนีบอะไรก็ได้ที่เราสามารถไปหนีบได้นะเป็นรั้วก็ได้แต่เป็นต้นไม้กิ่งไม้ นะครับผมเคยทดลองใช้แล้วครับโอเคอยู่นะ170 บาทแล้วมันใช้ประโยชน์ได้เยอะอยู่นะครับใช้ประโยชน์ได้เยอะนี่ครับหนีบกึ๊บ นะครับแล้วก็สามารถหมุนได้หนีบไปแบบนี้ หันเห็นไหมครับนี่เห็นไหมครับ หันมานี้ได้เห็นไหมครับนี่มาที่หน้าเราเซลฟี่ได้ไหมได้เห็นไหมครับฮัลโหลสวัสดีครับแต่กล้องอาจจะสั่นหน่อยเพราะมันไม่ใช่ gimbal เพราะมันไม่ใช่ตัว gimbal ของ GoPro หรืออะไรแต่ว่าเราสามารถทำแบบนี้ได้นะครับถ่ายได้นี่ ฮัลโหลสวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนดีอ่ะไม่รู้ เห็นไหมครับฮัลโหลเนี่ยจะจับ เซลฟี่ได้นะครับเซลฟี่ได้ หนีไปหันไปทางไหนได้หมดเลยรอบทิศทางเลยครับลักษณะเหมือนกับ งูเขาเรียกว่าแขนงูนะอีกหนึ่งเขาเรียกว่าแขนงูครับ สามารถใช้ได้เห็นไหมครับ ผมว่าใช้ได้หลากหลายนะครับสถานที่ที่เราจะนำไปใช้นะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็มาพูดถึงตัวนี้กันครับ นะ Flexclamp Flexclamp โอ้ยออกเสียงยากจริง Flexclamp นะครับโอเคนะครับ170 บาทเท่านั้นเองนะครับก็ลองดูดีๆกันตามร้าน Lazada อีกแล้วล่ะนะครับผมก็ซื้อมาจาก Lazada เพื่อนำมาใช้นั่นแหละนะครับผมว่าโอเคแหละเดี๋ยวหนีบตรงนี้ให้ดู เอ้ย นี่หนีบขอบโต๊ะนี่เห็นไหมครับหน้า โอเคไหมล่ะนั่นเห็นไหมครับหนีบสำหรับ เราจะรีวิวสินค้าหรือว่าถ่ายตัวเองโอเคเลยนะครับ นะ สำหรับกล้อง Action Camera หรือ GoPro นะครับรุ่นเก่าก็ได้นะครับก็ Action Camera ทั่วไป Action Camera ทั่วไปก็จะใส่แบบนี้ได้มีตัวนี้มาให้ใช่ไหมครับมีกรอบแบบนี้มาให้แล้วก็นำมาใช้ครับโอเคเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ ไปแล้ว